โจสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็อยู่เกม Yandere Simulator อีกแล้วเย่เย่เย่อ่ะก็เป็นเวอร์ชัน13 ดั่ง part ที่แล้วนะฮะ ก็อย่างที่บอกไป 12 นั้นไม่ได้ cast เวอร์ชัน13 2 part ต่อเนื่องเลยนะ มาดูสภาพบ้านกันก่อนดีกว่า แบบเอาให้เน้นๆเลยฮะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะนี่ก็เป็นคลังการ์ตูนของ ยันเดเระจังนะฮะซึ่งข้างล่างเป็นตู้เปลี่ยนกางเกงในนั่นเอง นะซึ่งแบบกางเกงในเดิมหมดเลย นี่เป็น กางเกงในที่ใส่นอนมันไม่ใช่สำหรับโรงเรียนโอเคอันนี้เลย <laughs> ใส่แม่งเลยเนี่ย ไหนยิ่งห้ามแม่งยิ่งยุนี่ก็เป็นคอมสเปคแบบครึ่งแสนนะฮะ50,000 กว่าโอ้โห980 i8 นะคอ i8 แอร์นี่ก็นะเป่าหัวแบบหัวเย็นเลยฮะแบบตีดอทแพ้อะไรเงี้ยหัวร้อนแอร์เป่าหัวที่เย็นเลยโอเคเราก็ไร้สาระมามากพอ เราลืมให้ดูไอ้เนี่ย ห้องใต้ดินของเรานะฮะซึ่งมันมี something นะฮะจากที่เห็นก็คือเหมือนซออ่ะมีเก้าอี้ให้ด้วยอ่ะมันไว้นั่งแบบ ชมวิวก็ไม่ใช่นะ โอเค ระฆังอันน่าเศร้านะฮะเสียง ใน part นี้นะฮะที่บอกว่ามี something อะไรในห้องใต้ดินนั้นเราได้ใช้แน่นอนซึ่งก่อนอื่นเลยเราต้อง เรียกได้เลยว่าสร้างบุญคุณก่อน tax มาคุยกับมิกุ แล้วนี่ ถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม
There is something I need help
ฉันมีอะไรช่วย
This is
กับเกี่ยวกับ
really embarrassing, but
จริงๆแล้วฉันทำ
I lost
ชุดชั้นในของฉันหาย <laughs> My bra นะบราอยู่ชั้นใน
bra somewhere at find it anywhere.
มันต้องอยู่ในโรงเรียนนี้แหละสัก แห่ง
Don't ask missing. It's
แต่ไม่ต้องถามนะว่ามันหายได้ยังไงเรื่องมันยาวนะ
point is, if you find a bra lying around, it's mine, and I'd really appreciate if you return it to me.
ถ้าคุณ เจอบรา ฉันแล้วอ่ะ ก็
But
มาบอกฉันนะ
you look for it? Thanks.
โอเคหวังว่าคุณจะเจอมันนะเดี๋ยว คุณทุกคนสงสัยกันไหมฮะว่า ทำไมบาร์มึงถึงหายที่โรงเรียน เดินมา แบบหายได้ยังไง <laughs> มึงหายที่โรงเรียนด้วยนะไอ้บ้าเอ๋ยเซ็งเลยต้องมานั่งหาบาร์อยากหากางเกงในมากกว่า <laughs> ไม่มีฮะตรงนี้ไม่มี สงสัยไอ้หน้ากากนี่มันจะติดทำบ้าน่ากลัวนะไอ้หน้ากากบ้าเนี่ยโคตรกลัวแม่งเลย ไปเราก็หาไปที่อื่นดีกว่าผมสงสัยก็คือน่าจะอยู่หลังโรงเรียนแหละนะเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้มันน่าจะอยู่หลังโรงเรียน ข้างหน้าโรงเรียนนี่ไม่น่านะฮะไม่น่ามี มีปะวะ ไม่มีฮะไม่มี โอเคเรา speedrunner วิ่งเร็วนะฮะ อ๋อน่าจะอยู่แบบหลังโรงเรียนแหละเฮ้ยนั่นอะไรอะใช่ไหม ไม่ใช่ฮะ มันคืออะไรวะอ๋อเทป ไว้เปิดฟังนะฮะไม่รู้ฟังพลื้ออะไร ฟังทำพลื้ออะไรนะฮะโอ้ดิน <laughs> ขยะมึงน่าจะยัดที่อะไรที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตไว้อะดูดิ เอเลี่ยน <laughs> โอ้ ตรงไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเขียวๆ อู้หูย อุ้ยบลาบลา บลาเจ้าโจ๊กเลย จริงๆด้วยครับบลามันสีเดียวกับสีผมแม่งเลย สีเขียวฟ้าทะเลนะเฮ้ยเดี๋ยว ลืมไป ยังไม่ได้ลองกดน้ำเลยเห็นแม่งตั้งอยู่ตั้งนาน ซื้อแบบไม่อั้นนะฮะได้บ้านใหม่แล้วฮะกูรวยแล้ว <laughs> บ้านที่หนีหนี้มามันเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยเอาไปแจกเพื่อนแล้วกันมาหยิบเองแล้วกันนะแล้วก็ไปให้บาร์มิครุนะฮะ ก็นั่งเบะกัน <laughs> ตาเบะกันหมดเลยอ่ะนั่นมึงไม่อายเหรอวะคือกูให้บาร์ต่อหน้าเพื่อนอย่างเงี้ย มันใช่เหรอวะลอง
Yes, you found it.
เอ้ารับโดยแบบไม่มีข้อโต้แย้ง
What? I owe you one.
<laughs> ขอบคุณมากโอ้ เป็นพระคุณของฉันอย่างสูงเลย โอเคแล้วก็ได้เริ่มแผนการแล้วฮะ <laughs> หยิบ เข็มฉีดยามาแล้วก็อย่าสลบ <laughs> ลืมไปนะฮะก่อนที่จะเริ่มภารกิจมันมีอัปเดต ที่ให้เราได้รู้ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพูเยอะ ไม่ใช่การ์ตูน นี่ฮะให้เรารู้ว่าใครชอบใครนะคลัชนี่แปลว่าหลงไหลคลั่งไคล้นั่นเองหรือแปลว่าบทก็ได้นะในอีกความหมายหนึ่งบทผลไม้ปั่นมันหลงไหลในรุ่นพี่เนี่ยซึ่งใครสงสัยว่าทำไมต้องฆ่าแต่อีม่วงก็มันหลงไหลรุ่นพี่เราอะมันชอบคนเดียวกับเราอะจะให้ทำไงอะ ก็ต้องกำจัดทิ้งไป เรียนแต่กูมาชั้นไหนนะกูเอ้ยเดี๋ยวในเมื่อที่มันอัปเดตมาแล้วรู้ว่าใครชอบใคร แล้วก็มาดูอีนี่สิสองตัวนี้สิว่ามัน ไป ปิ ชอบริวโตะครับโอเยโอเยโอโอเย เป็นยังไงล่ะริวโตะมีคนชอบเธอนะนั่งข้างๆมึงอ่ะไอ้บ้าเอ๋ยไอ้พวกมึงก็เล่นเกมอย่างเดียวเลยอ่ะ โอเคริวโตะก็ชอบปิปิสองคนนี้ชอบกันนะซึ่งเป็นคู่รักที่ ไม่ได้คู่รักสิมันเป็นคู่ที่อายกันอ่ะมันบอกชอบกันไปก็จบแล้วอยากเป็นกามเทพเหมือนกันนะเนี่ยยันจะ <laughs> อยากให้มันชอบกันอ่ะน่าจะมีแบบ love story นะ เรียบร้อยอะไรแล้วเราก็ไปหยิบยาสลบมา อ่ะ ชืบ จืบง่าแล้วก็ไปลากอีมิคุมานะฮะ ขอคุยก็ไม่ได้ต้องคุยกับอีม่วงโอเคได้จัดให้กูฟังด้วยอ่ะเอาไง คุยเรื่องอะไรกันเหรอจริงเรารู้แล้วมันคุยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวอีม่วงอะที่มัน
You haven't been acting like.
โดนพวก โอเค รู้แล้วใช่ไหมโอเค ขอร้องอะไรอย่างสิ ตามกูมามีดอกลิลลี่ให้ดูมาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็ว ฉันอยากพบเธอ ที่มาเร็วเสีย มันมีด้วยเหรอวะโอเคมา <laughs> ตกใจนึกว่าตามไม่ทันจนเลิกตามกูแล้ว มาพบประสบการณ์ใหม่แน่นอน ประสบการณ์อันเล่าร้อน ปิดประตูใส่กรแล้วมานอนตืดกัน หลับแล้วฮะ โอ้ คำว่า Z คำว่า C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  นี่มันเป็นอะไรที่โคตรน่าดีใจยินดีมากเลยใส่ป้าเดี๋ยวผม มึงยื่นออกมา โอเคแล้วเราก็เลิกเรียนเลยนะฮะ step เดิม นี่แหละฮะ ห้องใต้ดินเราจะมี เห็นมือไร่เห็นมือไร่ ทำไมคุณทำอย่างนี้ ฉันไม่เคยไปทำอะไรให้คุณลินนะก็นะไม่ได้ทำอะไรแต่ด้วยความยันแล้วมัน ฮะ
Forever?
อีกนานไหมที่คุณจะจับฉันขังไว้ที่นี่ หรือตลอดไปหรอ
Going to do?
คุณจะทำอะไรฉัน คุณจะฆ่าฉันไหมโอ้ ก็กะอยู่แต่คงไม่อะนะ มัน
How could you do this to someone?
ทำอย่างนี้คนอื่นไหม
Please put a TV in here?
คุณสามารถเอาทีวีลงมา <laughs> มึงน่าเบื่อมันบอกว่าเอาทีวีมาดูหน่อยมันเบื่อมึงเบื่อใช่ไหมได้ นี่แหละประสบการณ์ใหม่ที่จะได้ลิ้มลอง
What are you doing? Don't come any closer!
เนี่ยฮะก็เป็น ฉากลิลลี่ไปแล้วกันนะ ดอกไม้สวยงาม <laughs> ดอกไม้สวยงามเลย torture ที่ผมกดไป4ชั่วโมงนั้นคือ torture แปลว่าการทรมานนะฮะ ไง ไม่ต้องไปเรียนนะฮะไม่ต้องไปเรียน ไปทำไมโรงเรียนไร้สาระนี่เราได้นี่ละเหยื่อแล้วให้ลองให้มันพูดหน่อยมา คุณอีกแล้วเหรอไม่
Stay away!
โอ้ยไล่กูแล้วนะฮะมันบอกโอ้ยไปออกไปจากฉัน ไป
Kill me already!
ฆ่าฉันได้โปรดฆ่าฉันเถิดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนี่คือสภาพของคนที่โดนทรมาน4ชั่วโมงนะ
I'll never forgive you for this!
ฉันเกลียดคุณ ฉันไม่มีทางลืมได้เลย
I won't tell the police.
โอ้ถ้าคุณปล่อยฉันตอนนี้ฉันจะไม่บอกตำรวจฉันสัญญาไอ้บ้าจะเชื่อเหรอนะเองก็รับกรรมซะเถอะเอาไป12ชั่วโมง perfect ลูคี้100% ทรมาน12ชั่วโมงฮะ ไม่ ก็คิดถึงฉากว่าลิลลี่สวยงามนะฮะแบบฉากที่ดอกไม้มันมาชนกันแจ๊ะนะ ตอนกลางคืนก็ไม่ละเว้นฮะเช้ากลางวันเย็นหลังกินข้าวหลังอาหาร <laughs> ก่อนกินข้าวเอาให้หมดหัวเริ่มสั่นนะหัวเริ่มสั่นดู หัวเริ่มสั่นแล้ว หัวเริ่มสั่นโอเคเอาไปอีก4ชั่วโมง ไม่เห็นแผลอ่ะมันไม่รู้อ่ะ ขยำอ่ะขยำเลยถอดเสื้อเลย ไม่ไปเรียนฮะไม่ไปแน่นอน พูดอะไรอีกหัวสั่นหัวสั่นหนักเลย เอาไปเลยฮะ18ชั่วโมง โอ้โห18ชั่วโมงนี่แทบวันนะ ทรมานด้วยการอะไรวะอยากรู้อ่ะอยากเห็นอ่ะ น่าจะมีแบบ น่าจะมีแบบมอดให้เห็นหน่อยนะ เอาไปอีก18 ชั่วโมง เอ้ยมันเริ่มไม่มีปฏิกิริยาดูดิ โอ้
Why are you doing
ชินฮะชิน เริ่มฟินฟินกับความชินไอ้ชินกับความฟิน อุ๊ยสวัสดีตัวเธอหน้านิ่งเลย มันนิ่งเลยมันไม่สั่นไม่ I will do anything ฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันจะทำตามที่คุณบอกทุกอย่าง Let me out this chair โอ้ เอาฉันออกไปจากเก้าอี้นี้ฉันจะทำทุกอย่าง ฉันจะจบมันฉันต้องการจบมัน โอเคได้ตามคำขอนะ ไปเอามันไปที่โรงเรียนเลยฮะ อยากให้มันฆ่ารุ่นพี่อ่ะได้ปะ กูอยากให้มันฆ่ารุ่นพี่อ่ะ เอากรรไกรไปแล้วกันกรรไกรนี่อาวุธสุดแสนจะคลาสสิกคือกูอยากให้มึงฆ่ารุ่นพี่มากเลยอ่ะฆ่าได้ไหมอ่ะ โอเคเอาอาวุธไปก่อนแล้วกันอยากฆ่าใครก็เอาเลย เอาไม่ฆ่ารุ่นพี่อ่ะอ๋อฆ่ารุ่นพี่เซนไปนะ ไอ้บ้าเอ๋ย ฆ่า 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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น กูโอ้โหกูว่าจะไม่ฆ่าอีหัวม่วงแล้วนะ อ้าวมีคนไปฟ้องครูแล้วโอ้ไม่ต้องมือเปื้อนเลื่อน โอ้ เดี๋ยว มึงลอยเหรออุ้ยอยากเป็นยูนิคอร์นก็ไม่บอกไอ้บ้าเอ้ยจะให้ไปดู Little Pony โอ้ไม่น่าให้แม่งติด Little Pony เลยเป็นไงล่ะ อุ้ยเดี๋ยวจับอะไรกันนะเดี๋ยว จับอะไร <laughs> จับขาอ่อน อุ้ยริวโตอีปุ้งโกะมึง กูเห็นทรงมึงเป็นรูปผู้ชายนะทำไมมันตกใจได้แอปเบลมากตายแบบว่า <laughs> แม่งเหมือน dropkick ใส่อะดูดิขาคุ้ม <laughs>
It can't be.
อาจารย์มาเห็นแล้วฮะ โซเดอาจารย์โอเคมันอาจารย์โทรหาตำรวจแล้วฮะแล้วก็มองไปแล้วมึงมองทำบ้าเลยเนาะ แล้วเมื่อไหร่จะตำรวจจะมาเนี่ยจะให้รอจนตำรวจมาไหมเพื่อนเอ้ย ขอจับมือทีได้ปะวะม่วงฉันอยากจะฆ่านายนะแต่ฉันฆ่าเองไม่ได้เฮ้ยตกใจบ้าเลยบ้าไง เดี๋ยว เอ้าไอ้เหี้ยกูอยากจับมือกับเพื่อนไม่ได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้า แค่อยากจับมือกับเพื่อนครับ โอ้ตายแล้ว กูอยากจับมือกับเพื่อนนะทำไม จับมือกับเพื่อนที่ตายแล้วมา shake hand อะอาจารย์ you know shake hand เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะบาย